ครับอยู่กับผม Prin2552 นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่น Doors นะครับ โดยเป็น Doors X Hunt นะครับ Door X The Hunt นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยนะครับปะ go ปึ๊บ The Back Door อุ้ย ก็อยู่ในลิฟต์เป็นปกตินะครับ แต่ว่าออกมาจากลิฟต์ปุ๊บห้องจะเปลี่ยนไปนิดนึง มีเงินให้เก็บเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตู้ไว้ซ่อนเนาะ อันนี้ไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับเนี่ย อันนี้คืออะไร C เพื่อย่องเนาะ กุญแจ อ๋อ ห้องที่ -50ฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ให้โยกเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวมันจับเวลากันเลยทุกคน นี่คือเราต้องรีบไปใช่ไหม1 นาที 48เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ โห ไฟกระพริบ มันมาใช่ไหม จริงด้วย มันมาไหมเนี่ย โอเคไม่มาแล้วเนาะ ขนลุกมากทุกคน อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ ยา อะไรอ่ะ ไม่รู้ เพิ่งเคยเล่น เฮ้ย มีสวิตช์อีกอันนึง โยกไหมโยกไหม โยกแล้วกัน-44เหมือนเราจะต้องไปรีบโยกสวิตช์เรื่อยๆนะครับ แล้วเวลามันจะแบบเพิ่มนะ ไม่รู้นะ เดา เฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย ใครอ่ะ กินยาดิ กินยาแล้วเป็นไร วิ่งเร็ว อ๋อ เหมือนเราจะต้องห้ามมองหน้ามันใช่ไหม นี่ก่อนขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โห ไฟกระพริบ เฮ้ย เฮ้ย เราต้องรีบเข้าตู้ โอเคมันไปมาไปมาปึ๊บ ออกตู้ ไปยกสวิตช์ห้ามมองไอ้นี่ โอเค เวลาเพิ่มแล้ว อ๋อ คือต้องรีบไปก่อนเวลาหมด เราไม่เก็บเงินแล้วปะไปเลย ห้องอะไรเนี่ย-39อีกตั้งนานทุกคน อันนี้คืออะไร ทางตันเหรอ เฮ้ยเรามาเสียเวลาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ไม่ใช่ เฮ้ย ไอ้นี่ละ-38ไอ้ผีเมื่อกี้เหมือนอายเลยทุกคน เฮ้ย มันมา โห โอเค มารอบเดียวเนาะ ไปเลย-37อ๋อ นี่ไง คันโยก ต่อไป-36แล้ว เฮ้ย อีตัวนี้อีกแล้วอะ-35 -33อุ้ย มันมา แล้วก็มีอีตัวเมื่อกี้คืออยู่ข้างๆตู้เราเลยนะ โอเค อ๋อนี่ไงสวิตช์ กินยาแล้ววิ่งเร็วทุกคน อ๋อนี่ไง-31เสร็จแล้ว เฮ้ยเข้าไม่ได้ ยกสวิตช์ เฮ้ย ตัวนี้ละ กุญแจเหรอ ให้หากุญแจเหรอ นี่ไงเจอแล้ว อย่ามองหน้ามันอย่ามองหน้ามัน1 นาที 44ทันอยู่ ตอนนี้อยู่-29เนาะ เฮ้ยได้อะไรเอาไม่ใช่ของตกแต่ง ไฟกระพริบ ฮึบ โอเค ไปเร็ว-28เฮ้ยทุกคนจะครึ่งทางแล้ว นั่นไงคันโยก อ๋อเหมือนเราโยกปุ๊บมันจะเพิ่มให้30วินะครับ เอ้ยใช่ห้องนี้ไหมไม่ใช่ เอ้ย จะตายเพราะไอ้นี่แล้วเนี่ย เราต้องห้ามมองบน มาอีกแล้ว โอ้โหมันมา2รอบ มา3รอบ ไปยัง ไปแล้ว เฮ้ย มาถูกปะเนี่ย อ๋อ ถูก โอเค-23นี่ไงอึ๊บ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยเกือบมองหน้ามัน หากุญแจเหรอ นี่ไงกุญแจได้แล้ว เร็ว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  อีกแค่20ห้องทุกคน เอาคิวให้หากุญแจ ไปเลย ไฟกระพริบอีกแล้ว นี่ไง สวิตช์ฮึบโยกโยก โอเค ห้องไหนอ๋อนี่ไง18เจอแล้ว ไปเลย อุ้ยตัวนี้ มันจะตามเราไปทุกที่เลยเหรอ เข้าตู้ เฮ้ย ไป เสียเวลา เฮ้ย โอ้ตกใจคิดว่ามันมา16แล้ว อย่าเพิ่มมองอีตัวนั้นนะ15 15แล้ว15 14นี่ไง เดี๋ยวเราต้องรีบไปกดเพิ่มเวลาได้ไงได้ไงทุกคน โอเค13 12นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีก10ห้อง ไฟกระพริบอีกแล้ว อีตัวนั้นอีกละ นั่นไงมาละ โอเคมารอบเดียว10เฮ้ย ตกใจหมด10แล้ว เฮ้ย อ้าว ไม่ โอ้โห ยากมาก เราต้องห้ามมองหน้ามันใช่ไหม อีก50ห้องเองทุกคน มาอีกรอบ อีกรอบ อีกรอบ รอบนี้ไม่ยอม เรารู้แล้วว่าเวลามีค่า เพราะฉะนั้นเราก็จะเดินไปเลย โอเค ไม่ต้องมานั่งเก็บตังค์แล้วเนาะตอนนี้ เริ่มต้นที่ห้อง-50นะครับ มา3 2ไป เราต้องก้มนะครับ มันจะมีไอตัวนั้นอะไอตัวสูงๆอะอีเป็ดอะนี่ไง พูดถึงก็มาเลย โห แถมเราจะเป็นลมกับไอ rush ด้วยนะ วิ่งไปวิ่งมา เฮ้ย เผลอมองไอ้ผีเปรต ว่าได้ไงที่โยกเวลา ลงไปไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงเจอแล้ว มาอีกแล้ว <coughs> โอเค go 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 โอ้ย นี่-33ไปด้วยความรวดเร็วทุกคน เฮ้ย ขนาดไม่อยากมองหน้านะเนี่ย เราไม่อยากมองหน้ามันอยู่แล้ว หันหน้ามาให้มองอีก-30อ๋อห้องมุด เร็วๆโอ้โหเห็นขาผีเปรตอยู่แล้วนะ อ๋อสวิตช์กุญแจ เร็วๆๆๆๆๆ พี่อีกแล้ว อือหือ เออเหอะตัวแดงก็มา ตัวแดงตัวเขียวมาหมด โอเคไปกันให้หมด ผีเปรตเอ้ยตามติดไปทุกห้องเลย ต้องค่อยๆก้มค่อยๆก้มโอเคห้องนี้ เฮ้ยห้องนี้ไม่มีตู้ด้วย เฮ้ยเพิ่ม1 นาที1 นาทีโอเค เฮ้ย ไม่ได้อยากมองหน้าเลย ใครอยากมองหน้ามันบ้างเนี่ย อ๋อนี่ไง โอ้ยกระพริบอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห โอ้โหทุกคน ตัวอะไรเนี่ย คิดว่าขี่มอไซค์มาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวตายเพราะ อะไรเนี่ยเฮสเหรอ ไม่เดี๋ยว เราแพ้เพราะอะไรอ่ะอยู่ในตู้นานเกินเหรอ หรือว่าเข้าตู้บ่อยเกิน เฮ้ย โอ้โหทุกคน โอเคครับรู้สึกว่ายากมากต้องไปหาข้อมูลมามากกว่านี้ละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ